มาแล้วนะคะ black hole สภาพอากาศอีกหนึ่งสภาพอากาศที่เขาจ่ายมาแทบทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนอัปเดต นี่เป็นไง โอ้โห สวยจริงๆนะคะ ชอบมากสีอะไรแบบน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆแบบนี้คือมันโดนใจสุดๆไปเลย รู้สึกว่าเกมนี้มันยังคงอยู่กับเราอะนึกออกไหมทุกคน เพราะว่า มันยังคอยอัปเดตอยู่ทุกเสาร์นะคะ ก็คือผู้สร้างเขาไม่ได้ทิ้งเราแบบว่าสร้างเกมมาแล้วก็ทิ้งเลยมีอัปเดตใหม่ๆมาให้น่าตื่นเต้นทุกอาทิตย์เลยนะคะ อีกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะเราจะได้รู้แล้วว่าเสาร์นี้อัปเดตยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน จะมีผักใหม่หรือสัตว์เลี้ยงใหม่อะไรเข้ามาบ้าง <laughs> ดีเจใจเนี่ยทำงานทุกวีคเลยใช่ไหมล่ะ ก็แง่อยู่แล้ว ใครๆก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าที่เข้ามารอนี่ก็เหนื่อย <laughs> รอเล่นรอเล่นไม่เหนื่อยนะคะ ไม่เหนื่อย ตื่นเต้นมากเลย เฮ้ย อัปเดตมาแล้วทุกคน สุดยอดไปเลย มาพร้อมอีเวนต์นะคะ อีเวนต์เดิม อีเวนต์ที่แบบว่าเป็นฤดูร้อนนะ ไหนตอนนี้มีอะไรมาบ้าง เฮ้ย นี่ไงพริกใหม่ มันคือพริกไหมอะ <laughs> ไม่รู้นะคะ เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ นี่รูปทรงเอาจริงคือทำเหมือนนะ เนี่ยมีฝาปิดอะไรอย่างงี้ อันนี้คือฝรั่งเขาเรียกกันใช่ไหม pitcher plant เนี่ย อ๋อ pitcher plant โอเค ชื่อเพราะดีนะคะ แล้วก็นี่นะคะ อีกดอกหนึ่งดอก Rafflesia นะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นดอกอะไรรูปร่างแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปปลูกให้ดูแล้วกันเนาะว่ารูปร่างเป็นยังไง เฮ้ย ไข่ไหม มันคือไข่ไหมทุกคนดูดิ มีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อันนี้คืองูแบบงูทะเลทรายเหรอ โอ้โห หน้าร้อนไง งูทะเลทรายนะคะ แล้วก็ตัวอะไรอ่ะ เคยเห็นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วก็นกแก้วมาคอที่เป็นสีน้ำเงินนะ อาจจะเป็นพันธุ์ของน้อง ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร และที่สำคัญคืออันนี้ น่าจะเป็นหมาจิ้งจอกปะคะ ไม่แน่ใจนะ ออกแบบมา ถ้าดูจากการออกแบบเนี้ยหมาจิ้งจอกเลย เวลามีสัตว์แบบนี้มันน่าตื่นเต้นจังเลย ตอนนี้ มีดอกไม้ขีดเขียนบนท้องฟ้าแบบนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยมาดูแบบ แต่ <laughs> โอ้ยเราอยู่ใต้น้ำทุกคนดูดิ อุ้ย อุ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ คือประหนึ่งว่าตอนนี้เราเป็นปลา ว่ายน้ำแบบ โหดีจังเลย ว่ายแบบตะแคงก็ได้ ว่ายแบบนอนหงายก็ดีเราลองเอาผักผลไม้ <laughs> landing เราลองเอาผลไม้มาสิว่าเขาปรับมาหรือยังให้แบบของมันได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ปะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลองดูลองดู อุ้ยมันดีค่อนข้างดีเลยนะคะ ตอนเนี้ย แบบเนี่ยกดใส่ไปตั้งนานแล้ว <laughs> ค่อนข้างดีเลยประมาณวิสองวิได้เลยนะ ไหนดูซิมีอะไรได้อะไรบ้าง Summer Coin Water Can Honey Chicken Summer Seed Pack อุ้ยเราได้ Summer Seed Pack ด้วย มันอาจจะได้ของง่ายขึ้นหรือเปล่าคะ อัปเดตมา มันอาจจะได้ยากเกินไปไงรอบก่อน เฮ้ยทุกคนมาแล้ว Rafflesia อะไรเนี่ยนะคะ เฮ้ยทำไมขายถูกจังอะ3,200เองเหรอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปลูก ไม่รู้ต้นใหญ่ขนาดไหนด้วยนะคะ ปลูกเลย ให้น้องโตไปก่อนนะโหแหลกมากเลยอะมาแล้ว 4% อุ้ยติดโกด้วยโอ้โหดวงดีจริงๆติดโกนะคะเอาดวงมาใช้กับอะไรแบบนี้ไงสุ่มไข่ก็เลยไม่ออกอะไรเลยอ่ะมาดูซิคุณพี่จอร์เจียมีอะไรบ้าง Summer Seed Pack อันนี้คือใช้ค่าเงินแบบว่าดวงตะวันดวงอาทิตย์แบบนี้นะคะหาจากไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะอ่ะต่อมานะคะคือเมล็ดเดลฟิเนียมเติบโตขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆลาเวนเดอร์นะคะทุกคนแล้วก็อันนี้คือลิลลี่แห่งหุบเขาเฮ้ยชื่อก็เพราะอุ้ยเป็นยังไงอะอยากได้อะ no stock อยู่นะคะตอนนี้ต่อมาคือผลไม้ของนักเดินทางเหรอทำไมรูปร่างแปลกๆอะอันนี้คือผลไม้จริงเหรอต้นใหญ่ขนาดไหนอะอุ้ยน่าสนใจมากนะคะแล้วก็เป็นสเปรย์นะคะที่ทำให้ติดสถานะไหมนะคะ สเปรย์ติดกายพันไหมอุ้ยโอไอซิสกล่องโอไอซิสทุกคนเลื่อนยังไงอะเลื่อนไม่ได้ อันนี้คือโอ้โหอะไรไม่รู้นะคะน่าจะเป็นรูปปั้นแหละมีโอกาสออก 5% นะคะสำหรับ rainbow แล้วก็เป็นรูปภาพบ้าไปมีแบบบัลลังก์ด้วยเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้ก็คือประตูทางเข้านะคะต่อมาเนี่ยคือ Oasis Egg นี่แหละที่สำคัญทุกคนไข่เนี่ยสำคัญกับเรามากนะคะนี่ไงที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยตัวแรกเลย meerkat นี่ไงเขามีชื่อบอกแล้วนะคะเมื่อกี้ไม่มีชื่อนะแล้วก็งูทะเลทรายแล้วก็ axolotl ตัวอะไรสักอย่างนะคะคือเคยเห็นนกแก้วมาคอเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลย hyacinth ที่สำคัญ fennec fox ก็คือจิ้งจอกทะเลทรายนั่นเองเฮ้ยอยากได้อะเป็น rainbow เหมือนกันนะคะทุกคนในโอกาสออก 0.5% เลยอะแฮมสเตอร์ วิน่ารักมากค่ะทุกคนดูดิแก้มตุ๋ยมากทำอะไรได้เนี่ยขอดูซิความสามารถของน้องแฮมสเตอร์เนี่ยเขาเขียนบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าบางครั้งเนี่ยน้องจะวิ่งในกรงล้อนะคะและมอบความเร็วในการประดิษฐ์ที่เพิ่มขึ้นระยะเวลาหนึ่งเฮ้ยประดิษฐ์ของไวขึ้นหรออุ้ยน้องน่ารักอะเอาจริงสเต็กช่างมันนะคะแต่ว่าน้องน่ารักมากอยากเห็นน้องวิ่งในกรงล้ออะและนี่นะคะคือร้านค้า Summer Shop ของเรานะคะมีขายประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ค่าเงินไอ้เนี่ยตรงเนี้ยมันหาได้จากไหนเมื่อกี้นี้เราทำอันนี้ไปเราก็ไม่ได้ point เลยนี่ใช่ปะ ไม่ได้ point นะคะมาต่อไปที่เราจะไปดูเนี่ยคือร้านไข่ตรงนี้นะคะแล้วก็ร้านเกียร์ร้านอะไรว่าไปเดี๋ยวเราไปดูให้หมดเลยว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างเนาะเฮ้ยเขาเอา BA เข้ามาขายในนี้ทุกคนมีโอกาสออก 6% ผึ้งที่ว่าไปแล้วนี่ยังไม่ไปนะคะเขายังคือถ้าใครอยากได้ผึ้งเนี่ยยังซื้อได้ตรงนี้นะไม่ได้ไปแล้วไปรับนะคะซื้อได้นะทุกคนนอกนั้นไม่มีอะไรนะคะเหมือนเดิมเราเปิดไข่3อันนี้ไปให้ดูแล้วด้วยนะคะใครยังไม่ดูไปดูได้นะแล้วก็ร้านเกียร์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณพี่ทุกคนมันคือแว่นขยายมันคือแว่นขยายแล้ว stat ของเขาเนี่ยบอกว่าคือเราสามารถน่าจะรู้ราคาของมันได้เลยโดยที่ไม่ต้องเด็ดออกมาเฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ดีนะคะทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบชอบพืชอะไรมากๆแล้วมันติดสถานะเยอะเราอยากรู้ราคาคือเราก็ต้องจำใจเด็ดน้องออกไปเพื่อไปดูราคาไงแต่อันนี้ไม่ต้องนึกออกไหมมารู้ราคาได้เลยอะสุดยอดคือไอ้ค่าเงินไอ้นี้คือหาจากไหนอะค่าเงินดวงตะวันอะมันหาจากไหนเมื่อกี้เราก็ทำปะเมื่อกี้เราทำอีเวนต์ไปแล้วนี่เราไม่ได้สักบาทเลย <laughs> เราไม่ได้มาสักเหรียญเลยอะโอ้ย ในเมื่อรอแล้วรออีกนะคะแว่นขยายไม่ขายสักทีเนี่ยเราเด็ดเลย <laughs> ทำใจเด็ดมาแล้วอะทุกคนมาค่ะดอกนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าราคากี่บาท จริงปะเนี่ย เฮ้ย เอาดีๆ อีกสักชิ้นหนึ่งแล้วกันทุกคน อันนี้เป็นสีทองเลย ราคาบอกมาเลย100,000เฮ้ยพอติดสีทองก็100,000เราไม่รู้ไม่แน่ใจเลยนะคะว่าไอ้สีทองเนี่ยคือมัน ตัวคูณตังเนี่ยมันเท่าไหร่แต่ว่า100,000อะพอได้เอาจริงนะถ้าดอกละแสนโดยที่ไม่ต้องติดโกเนี่ยจะดีมาก ไหนไปดูสิคะคุณพี่ว่าแว่นขยายคุณพี่เนี่ยมาขายหรือยังนะคะ no stock สุดยอดมากรอแล้วรออีกก็ยัง no stock โอ้ยจะให้รออะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ โอเคทุกคนตอนนี้อีเวนต์มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองทำอีกรอบดีกว่าว่าไอ้แต้มดวงตะวันตรงนี้ได้จากตรงนี้จริงหรือเปล่านะ โอ้ย สุดยอดแต้มสุทธิคือ 7,227 นะคะเราบริจาคประมาณนี้แล้วกันเนาะ5 4 3 2 1ทุกคนดูเลยว่าได้อะไรบ้างอู้ได้เยอะอุ้ยทุกคนเราได้แต้ม7นี่ไง normal seed pack นะคะ rare egg reclaim twilight หุ้ยอุ้ยโอ้โหเราได้ถึง B egg โอ้ my god 7,000 อันนี้10,000แน่เลยทุกคนแต่ถือว่าคุ้มแล้วเพราะว่าเราได้ของไปเยอะมากเราได้กีวีเลือดด้วยอะแต่แต้มอะทุกคน7เองเหรอ <laughs> โอ้ยได้แค่7แต้มเองเหรอทำไมได้น้อยจังเลยอะ รอบหนึ่งนี่มันให้น้อยอะไรขนาดนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยนะว่าที่รอบแรกทำไมถึงไม่ได้สักอันเลยงงอยู่ตั้งนานเรารอไข่ดีกว่านะคะเก็บแต้มไว้เผื่อแบบ5อันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปซื้ออันนี้หมดก็ไม่ได้อีกนะคะรอไข่แล้วกันเนาะโอเคค่ะทุกคนขออนุญาตสรุปอัปเดตครั้งนี้ให้ทุกคนฟังแบบสั้นๆกระชับฉับไวนะคะก็คือครั้งนี้มี seed มาใหม่นะคะทุกคนมี2 seed นั่นคือดอกบัวผุดนะคะดอกบัวผุดแล้วก็ดอกมะข้าวมะแกงลิงเราปลูกได้ไหมอันนึงนี่ <laughs> ได้แค่ดอกเดียวนะคะอีกดอกหนึ่งก็คือ no stock แล้วก็ไข่สัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนสามารถหาได้จากที่ร้านค้าตรงนี้เลยนะคะแต่เราก็ต้องรอนะพอเราทำกิจกรรมปุ๊บเราก็ได้อันนี้มาเขาเรียกว่าค่าเงินใหม่แล้วกันเนาะแล้วก็มาซื้อไข่นะคะก็ต้องรอถ้าไข่มาขายก็มาซื้อกันได้นะคะทุกคนหรือจะสามารถใช้ Robux ซื้อเลยก็ได้นะคะรวดเร็วทันใจกันเลยทีเดียวสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะคะก็ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย